อันนี้คือตัวอย่างนะครับโบรชัวร์ของโครงการก่อสร้างนะครับ พระใหญ่ที่สุดคู่วัดละหารไร่ ก็คือพระอู่เงินอู่ทอง นะครับซึ่งโดยความดำริของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อเชยชยธรรมโมหรือพระครูวิจิตรธรรมาภิรัตน์ นะครับเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันของวัดละหารไร่และเป็นศิษย์องค์เล็ก ของหลวงปู่ทิม เมื่อกล่าวถึงองค์เล็กแสดงก็ต้องมีองค์ใหญ่องค์กลาง นะครับองค์ใหญ่ก็คือหลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่ถูกต้องไหมครับหลวงพ่อ นะครับหลวง พ่อ สาครวัดหนองกลับเป็นองค์กลาง นะครับ ส่วนหลวงพ่อเชยที่ก็ถือว่าเป็นองค์ที่อ่อนอาวุโสสุดแต่ปัจจุบันเนี่ยท่านก็อายุ เจ็ดสิบแปดปีแล้ว นะครับแล้ววาระการสร้างพระ ดังกล่าวคือพระอู่เงินอู่ทองนะครับ ก็หลวงพ่อประสงค์จะสร้างให้เสร็จในกรอบเวลา โดยประมาณสิบเก้าเดือนนะครับโดยเอาวันที่แปดมีนาคมพศสองห้าหกห้า นะครับเป็น วันดีเดย์ นะครับเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันชาตะ นะครับของหลวงพ่อเชย นะครับหลวงพ่อก็อยากจะทำอะไรให้เสร็จสิ้นซะให้หมดนะครับเช่น เรื่องที่ยังค้างคาอยู่ก็มีหอสมุดนะครับห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีหรือที่เราเรียกกันว่าห้องสมุด สมเด็จพระเทพนะครับ ซึ่ง กำลังก่อสร้างไปได้ประมาณสัก สี่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับหลวงพ่อ ได้นะครับนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือโครงการสร้างพระอู่เงินอู่ทองดังกล่าววันนี้เป็นวาระดีครับพอดีมีการนะครับมีการบรรจุเมื่อคืนเนี่ยหลวงพ่อท่านก็กวนสีผึ้งตามตำรับหลวงปู่ทิม และหลวงปู่ทาบ นะครับลุงสุขเนี่ยนะครับซึ่งเป็นพราหมณ์และเป็น โยมวัดเป็นไวยานะครับพร้อมกับวันนี้อาเท้าอยู่ตรงเนี้ยสองท่านเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวกล้องแพนเข้าไปหน่อยนึงนะครับนะ นะครับเป็นเจ้าเจ้าพิธีนะครับเป็นคนทำ หุงสีผึ้งให้ลุงสุขบอกว่า สีผึ้งเชื้อเมื่อวานเนี่ยนอกจากหลวงปู่ทิมแล้วมีหลวงปู่ทาบใช่ไหมครับลุงสุข มีของหลวงปู่ทาบกระบอกขึ้นผึ้ง ซึ่งเป็นสหธรรมิกกันกับหลวงปู่ทิม หลวงปู่ไปหลวงพ่อไปหาหลวงปู่ทาบบ่อยไหมครับสมัยก่อน มีโอกาสได้ไปไหม
ไป
ไปใช่ไหมไปกับหลวงปู่ไหม
แต่ แต่ไปสมัยยังไม่ได้บวช
อ๋อไปตอนที่ยังไม่ได้บวชตอนนั้นนะครับนะ ท่านสนิทกันใช่ไหมกับหลวงปู่ทิมฮะเป็นเพื่อนกัน ภาษา
ก็ใกล้ชิดกัน
ใกล้ชิดกัน ผมทราบจากประวัติว่าท่านแก่อ่อนกว่ากันปีนึงครับหลวงพ่อนะครับแก่อ่อนกว่ากันปีหนึ่งถ้าจำไม่ผิดนะ หลวงปู่ทาบน่าจะ แก่กว่าสักปีหนึ่ง นะครับถ้าผิดพลาดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ปีหนึ่งแน่นอนเลยปีหนึ่งแน่นอนนะครับแก่อ่อนกว่ากันปีวันนี้แหละนะครับ จะเห็นว่าสีผึ้งอันเนี้ยนะครับ ที่อยู่ในหม้อนี้ด้วยนะครับซึ่ง แล้วก็ทั้งพระทั้งชีวันนี้หลวงพ่อก็ได้นะครับให้มาช่วยกันแล้วก็รับสีผึ้งไปแล้ว สีผึ้งนี้นะครับทำขึ้นมาเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อประสงค์ที่จะให้มอบให้กับท่านที่ นะครับร่วมบุญบริจาคสร้างฐานพระอู่เงินอู่ทองเป็นสำคัญนะครับโดยมีอุบายมีคติว่าร่วมกันสร้างฐานพระเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง และปลอดภัย นะครับ ถามว่า หลายชีวิตคงมีความมั่นคงอยู่แล้วแต่บางชีวิตอาจจะยังไม่มั่นคงพอก็อยากให้มาร่วมกันมาร่วมบุญกับที่วัดละหารไร่มาที่วัดเลยนะครับมาที่วัดเลยนะครับมาที่พบหลวงพ่อเชยนะครับที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็คณะกรรมการวันนี้มีสองท่านนะครับนะอาจำเนียนเสียงสนอ อาอาเท้า นามสกุลเสียงสนอถูกต้องไหมครับ
วิเชียรสนอ
อ๋อถ้าจะถ้าจะกราบขออภัยวิเชียรสนอ นะครับแล้วก็อา อาสุขทองสุขวงสุวรรณ เอ๊ะรู้สึกจะเป็นญาติกับบิ๊กอะไรสักบิ๊กหนึ่งก็เปล่าไม่รู้ <laughs> นะครับ แล้วก็วันนี้อาจจะมีการพูดคุยถึงเรื่องราวของหลวงปู่บ้างอย่างเช่นเมื่อกี้แม่ชีแม่ชีอ้วนใช่ไหมครับ แม่อ้วนใช่ไหมฮะ อ่าแม่อ้วนแม่อ้วนหูหนักผมก็เลยต้องพูดให้ดัง แม่อ้วนเล่าให้ฟังครับหลวงพ่อว่า คนมาถวาย ปัจจัยหลวงปู่เมื่อก่อนหลวงปู่นั่งแล้วท่านก็เอาสตังค์เนี่ยสอดใต้ สอดใต้เสื่อ อ่าลุงเท้าก็ว่าอย่างนั้นนะครับนะ สอดใต้เสื่อโดยไม่สนใจเลย นะครับว่าใครจะถวายเท่าไหร่อะไรประมาณนั้นนะครับนะหลวงพ่อเองก็เคยเห็นว่าครับแบบนั้นใช่ไหม อ่า ว่าไงนะครับ ไม่หยิบเลยว่างั้นนะฮะอ่าก็คือท่านไม่หยิบไม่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 จับเงิน นะครับไม่จับแล้วท่านใช้หรือเปล่าไม่จับนี่ท่านใช้ไหม หรือก็มีคนช่วย
มีคนใช้ให้
มีคนใช้ให้นะหลวงพ่อเชยท่านก็บอกว่ามีคนใช้ให้นะครับนะ เพราะฉะนั้นก็เราจะเห็นว่าพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับท่านเนี่ย สมกับเป็นนะครับ พระมหาเถระฝ่ายอรัญญวาสีนะครับหมายถึงฝ่ายวิปัสสนากรรมฐาน นะครับมาพัดของท่านเป็นพัด ฝ่ายวิปัสสนาที่พระภาวนาภิรัตน์ถูกต้องไหมครับหลวงพ่อ นะครับพระภาวนาภิรัตน์ ท่านเนี่ยทางการเนี่ยนะครับได้ มอบพัดดังกล่าวให้กับหลวงปู่ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับถ้าผมคลาดเคลื่อนบอกด้วยนะครับนะ สองสี่เก้าเจ็ด แต่ท่านไม่รับใช่ไหมหลวงพ่อ ก็มีลุงสายมีโยมสายวัยยาเนี่ยไปรับในปี สองพันห้าร้อย กว่าแล้ว แล้วก็เอามา ถวายก็คือประมาณ สองห้าศูนย์เจ็ด ถูกไหมครับหลวงพ่อ
ห้าศูนย์เจ็ด
สองห้าศูนย์เจ็ด ถูกต้องหลวงพ่อยืนยันนะครับนะศูนย์เจ็ดนี่หลวงพ่อบวชแล้วหนึ่งพรรษาเท่านั้นถูกต้องไหมครับ หลวงพ่อเชยเนี่ยท่านบวชสองห้าศูนย์หก
สองพรรษา
อ่าสองพรรษาแล้วใช่นะ
ศูนย์หกพรรษา
ศูนย์หกหนึ่งพรรษาศูนย์เจ็ดหนึ่งพรรษาตอนนั้นบวชแล้วสองพรรษาเพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตกล่าวถึงตรงนี้นิดนึงนะครับว่าเรื่องราวของนะครับ หลวงปู่ทิมเนี่ยหลวงพ่อเชยเองท่านไม่ค่อยได้กล่าวถึงสักเท่าไหร่ และนั่นอื่นนั่นประการหนึ่งอีกประการหนึ่งเนี่ยมักจะไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญนะครับมาพูดคุยกับหลวงพ่อสักเท่าไหร่นะครับและบางกลุ่มบางคณะเองนะครับก็ไม่ค่อยจะกล่าวถึงสักเท่าไหร่นะครับอาจจะด้วยเหตุผลว่า หลวงพ่อเราในขณะนั้นเหมือนท่านยังเป็นพระภิกษุหนุ่ม ใช่ไหมครับแล้วบางคนก็อาจจะแก่กว่าท่าน นะครับยกตัวอย่างเช่นนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าการที่ท่านเนี่ยอยู่กับหลวงปู่มานะครับด้วยเวลายาวนานและหลวงปู่เป็นผู้เจาะจง นะครับโดย อาจจะกล่าวไว้ด้วยวาจาโดยประมาณบอกหลวงพ่อลัดซึ่งท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอ นะครับหลวงพ่อลัดคือพระครู วิจิตร
ธรรมา
นุวัฒน์
นุ นุวัต
อ่านะครับแต่ผมก็ผมก็เอาใช้จำจำเอานะครับ <laughs> พระครูวิจิตรธรรมานุวัฒน์นะครับหลวงพ่อรัตน์วัดหนองกระบอกซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่ออ่ำสุดยอดเกจิอาจารย์
น้องกระบอก
หนองกระบอกนะครับแต่ผมก็ปากชอบหนองกระบอกกระบอก <laughs> แต่จริงๆหนองกระบอกนะหลวงพ่อนะ
น้องกระบอก
หนองกระบอกนะครับเจ้าตำรับแพะอันลือลั่น นะครับแพะเขาเรียกอะไรนะเขาควายเผือกเหรอ ฟ้าผ่าตายด้วยใช่ไหมเขาว่างั้นหลวงพ่อ ฟ้าแพะต้องผ่าแล้วก็หลวงพ่อรัตน์เนี่ยเป็นอุปัชฌาย์หลวงพ่อเชยอีกทีหนึ่งด้วย นะครับหลวงพ่อรัตน์นี่เป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อเชยนะครับนะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็หลวงพ่อศิลป์เนี่ยเป็นกรรมวาจา ใช่ไหมครับหลวงพ่อศิลป์เป็นกรรมวาจาจารย์แล้วหลวงพ่อสาครนะครับหลวงพ่อ
เป็นอนุสาวรีย์
อ่าหลวงพ่อสาครเป็นอนุสาวนาจารย์ นะครับหลวงพ่อสาครแก่กว่าหลวงพ่อเชยหกปีหรือนะครับหกพรรษาเกิดสองสี่แปดหนึ่ง นะครับถูกไหมครับ
เอ๊ะเกิดสองพันห้าร้อยไหม
ไม่ฮะเกิดสองสี่แปดหนึ่งครับหลวงพ่อ
สองสี่แปดหนึ่ง
ใช่ครับเกิดสองสี่แปดหนึ่ง
ใช่ใช่
แก่กว่าหลวงพ่อส่วนหลวงพ่อศิลป์ในปีนี้คือเก้าสิบสองแล้ว
ย่าง
นะย่างเก้าสิบสองหลวงพ่อศิลป์นี่เป็นองค์ใหญ่
ย่างเก้าสิบสาม
ย่างเก้าสิบสาม เก้าสิบสอง เต็มแล้วนะครับหลวงพ่อเชยเราก็คือเจ็ดสิบแปดนะครับ เจ็ดสิบแปดปีวันนี้ก็บวชมาแล้วห้าสิบเจ็ดพรรษา ห้าสิบเจ็ดพรรษานะครับถือว่ามีพรรษายุการแก่มากแล้วเป็นมหาเถระแล้วถ้าเกินยี่สิบพรรษานี่เขาถือว่าเป็นพระมหาเถระแล้วถูกต้องไหมครับหลวงพ่อถูกต้องนะครับนะเพราะฉะนั้นบางทีบางคนไม่เข้าใจนึกว่าคำว่ามหาเถระต้องเป็นพระผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ถ้ามีอายุพรรษายุการเกินจากยี่สิบพรรษาเนี่ยเขาถือว่าเป็นพระมหาเถระแล้ว นะครับแก่พรรษาแล้วพระสงฆ์เนี่ยนะครับเขานับเอาพรรษา ไม่ได้นับอายุ นะครับผู้บวชก่อนถือว่านะครับเป็นผู้ พึงได้รับการสักการะ ในฐานะสงฆ์ด้วยกันนะครับ หลวงพ่อครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยหลวงพ่อดูแล้วนะครับนะ ดูแล้วผมให้ดูโบชัวต้องแก้ไขนะครับเนี่ย รูปท่านนิรุตมณีพันธ์ หล่อ <laughs> ท่านนิรุตท่านเป็นผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับท่านนิรุตเนี่ยท่านก็ถือเป็นเสมือนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเชยนะครับแล้วก็ไปมาจนกระทั่งหลวงท่านนิรุตเองก็หลวงพ่อเชยเคยไปที่บ้านไปรับถวายปัจจัยมาสองล้านบาทนะครับจากท่านนิรุตมณีพันธ์นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ใกล้ชิดคุ้นเคยกันแล้วท่านก็ตกปากรับคำนะครับยินดีที่จะมาเป็นประธานโครงการก่อสร้างพระอู่เงินอู่ทองดังกล่าว นะครับ ทีนี้อยากจะคุยไปเรื่อยๆนะครับผมขออนุญาตไปนั่งแล้วนะครับพ่อนะครับนะครับ <laughs> อันนี้สีผึ้งอย่าลืมนะครับสีผึ้งนะครับสีผึ้งนี้นะครับจะให้สำหรับนะครับให้สำหรับท่านที่ร่วมบุญ นะครับสร้างฐาน องค์พระอู่เงินอู่ทอง นะครับท่านจะทำเท่าไหร่ทำล้านหนึ่งก็อาจจะได้ตลับเดียวนะ อาจจะนะครับทำร้อยหนึ่งอาจจะตลับเดียว นะแต่คงไม่อย่างนั้นหลวงพ่อใจดีอยู่แล้ว <laughs> นะครับ